ไม่หยัง แค่โทรศัพท์หาย
เออโทรศัพท์
จะวางไว้ซ้าย
โทรศัพท์ นะนะ
วางไว้ซ้ายโทรศัพท์อ่ะ
ว่างไว้ที่เหลือกันไม่ได้ว่างแต่ก็เอาไว้นี่แล้วไปที่เหลือ แต่ไม่ได้เอาเข้ากระเป๋า
เอา ไปวางไว้ใส่อีก
ว่างไว้นี่ละ
หาเบิ่งให้ดีดู
มาลูกมือมีถึงโอ้ยโอ้ยเนาะ
โทรหา โทรหาลูกชายจะดู
กันมาแล้ว กันมาแล้ว
ฮะ
กันมาแล้ว
ไผเปล่า
กันกันพืชแล้ววะ
ผู้ใดเอาไว้ผู้ใดเอาไว้
บักมืดแน่นอน
ไผว่า
เฮ้อจ้ะ
เจ้าแม่นบ่
บอเฮ้ย
เจ้าล่ะมาว่างไว้ฮะ
ป้าป้าไว้อยู่ผู้
ป้าไว้ไส
ป้าไว้ผู้ผู้ผู้
ผู้ใดที่หูจักโทรศัพท์เจ้า
อืม มาหูจักแล้วเนาะนี่เมื่อวานมันก็เบิ่งมันก็อันนั้นอยู่ มันเฮ็ดเถอะได้
อ่า
อ่าเห็นเลยเนาะ
อย่างเฮ็ดได้เลย
ผลไม้
เอาเจ้ากระถา
เสียสั่งออกมา
อืม
ไป
ถ้าถูกเป็นบนตัวคอยเสเสเสสังกะละมังหมอ ได้จะคลิปแล้วมื้อนี้
เบิ่งกันไลน์เบิ่งกันเด้อ
ฮะ
ไลน์เบิ่งกันหนึ่งสอง
อ่า
สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดป้าเหลืออีกสองคลิปเลย
อีกสองคลิปคำแล้ว
กำแล้ว
เออขึ้นเมื่อนอน โอ้สองคลิปกับหนึ่งลำแล้ว
แล้ว
แม่นเอ้ยแปดแปดแปดคลิปแปดคลิปกับหนึ่งลำ
สองคลิปพี่กันนอนลำ ได้แปดคลิปแล้ว
ตัวที่หอดคำนี่สิลำอีกจักรอบ ฮะ
ไอ้มาตั้งซื้อคลิปอันนี้เขาเนี่ย
ซื้อคลิปยังบัดนี่
คลิปมันยางไปละหายนี่ละ
โอ้ยังไปให้
เออย่างไปละมาเฮ็ดหยังนี่ละ
โอ้ไม่ให้ยัง
อ่าบอกได้เลย แต่ว่ามาเฮ็ดหยังก็ว่าสิมากับไอ้ปู่สองคนมานำเฮ็ดหยังเลยนะ
ฮึ โอ้
อืม
อืม
มามาเด้อไอ้คือหายเพิงเถอะได้นี่เห็นไหมนี่
อืม เออ
ที่ใด นี่ ไอ้เบ้า
อันอันบ่าวบ้านนาจัดหนักไม่ให้ย่าถ่ายคลิปด้วย
บ่าวบ้านนาจัดหนักไม่ให้ย่าถ่ายคลิปด้วย โอยาพยานยาเป็น
เออ
ยายาต้องยอยักษ์สลาย
<laughs> ยอยักษ์สระอาเจ้าก็บอกกันไปติ <laughs> แล้ว หาโทรศัพท์ได้แล้วก็ตั้งซื้อคลิปอีกโอ้พี่น้องเอ้ย แต่ละมือแต่ละเว้น
ไม่ให้ย่าไม่ให้
แต่ละมือแต่ละเด
เดี๋ยวเนาะโอ้ย
เอาบัดนี้ก็สิคลิปที่เก้าได้บัดนี้
คลิปที่เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยว ที่เดือนเนาะโอ้ยตะกับวีนี่มัน
คลิปที่สิบพุ่นเด้อไปเห็นแนวกินพุ่นเด้อ
เออ
เออ มื้อแลงมีล่ำอีกอยู่บ่บัดนี้
ปะมี
โอ้จนสิค่ำสิได้ล่ำจักรอบเนาะพี่น้องเอ้ย
ลำเปิดเปิดไฟพุ่นแล้วบัดนี้
โอ้เปิดไฟเลย
เออบอกว่าบ่าวบ้านนาไม่ให้ เมื่อบ่าว
นี่หยังบัดนี้
เมื่อ บ่าวนั่นละบ่าวบ้านนาจัดหนักไม่ให้ย่าถ่ายคลิปด้วย
อืม
แมนบอก
เออสำนั่นแหละ
เออทำนี้ละ
เออตั้งตั้งยังดีแท้คอยให้เจ้าบ่ให้เจ้าไปถ่ายคลิปนำเนาะ ส่วนกันไปถ่ายคลิปสองคนเจ้าของก็ไปนำเขาเจ้าว่าไทบ่า
อ่าก็จะไปเนาะ
เออ มันก็อยากไปเนาะป่วนได้แปดเก้าคลิปแล้ว
ภาษาไทยมีช้างไทยนั่น
โอ้ถ่ายลงสร้างอีกเจ้าสิเอาอีกทีเดียวนี่
เอากับคลิปที่เก้า
บ่ฮู้จักพ่อเลยเนาะเจ้านี่เนาะ
คลิปที่เก้าคลิปที่สิบ
โอ้คลิปที่เก้าที่สิบ
แมนเหลือเหลืออีกสอง
ค่อยได้จะคลิปวะ ค่อยได้จะคลิปวะ
นับแม่ นับแม่
ค่อยได้คลิปว่ามื้อนี้ไหม
นับนับนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อันนี้คลิปที่เจ็ดได้นี่
แมนบอกปะไปเอาอีกปะ
เออ เออ
ปะไปเอาอีกปะ
เมื่อเราปล่อยมึงเหรอเมื่อ เราปล่อยมึงเหรอ
เขาบอกไปหา
มาวนหาดังหาโทรศัพท์อยู่นี่
ด่วนเลยเราอ่ะ
เออ
ด่วนเลยเราอ่ะ
แล้วให้ไปหาด่วนปะ
นี่ยังล่ะ
ไปให้ไปหาด่วน
อ่ะนะครับผม นี่อย่างอีกบาทที่นี่ <laughs>
ติดรถตู้เนี่ยติดอยู่อ่ะเก็บขาอะไรนะ
พ่อใหญ่นี่เฮ็ดขาหัก ตอนนี้เราก็มาพัฒนาด้านหน้ากันนะครับผม เนาะ ตรงด้านหน้านี่ก็แป้นเออเติร์ดแล้ว ก็วันนี้ก็ นะครับผมทำงานเตรียมพื้นที่ต่อไปนะครับผมใกล้วันงานเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วอีกเดือนกว่าๆนะครับผมก็มาปรับปรุงสถานที่นะครับผมด้านนี้ก็สามารถจอดรถได้สองคันสามคันนะครับผู้ใดมาก่อนในจอดก่อนนะครับผม ตอนนี้ทางถนนหนทางนี้ก็เริ่มที่แบบใกล้จะลาดยางแล้วนะครับผมเนาะ ตอนนี้ก็ถนนก็เรียบสวยนะครับวิ่งรถได้ร้อยยี่นั่นแหละครับผม <laughs> นะครับผมหนทางก็กว้างขึ้นนะครับผม ถนนหนทางกว้างขึ้นนะครับมี โอ้โอ พี่บ้านะครับผม นี่ครับลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับผมก็ อ่ามีคนคนหนึ่งนะครับผมขับรถไถซน <laughs> ขับรถไถซนต้องเฮ็ดใหม่นะครับผม เสาไฟเสาไฟ
ไปบ้านต้นยังอ่ะ ผมเสียน ต้นบ้าน ได้อยู่ เรื่อง จุดนึงอ่ะ จุดนึงจุดนึงอ่ะเป็นเสาเลยเสาขึ้นเลย ปั้นลูก ฮะ
เรื่องไว้หั่นล่ะ
เราเชื่อไปก่อน
จับยามไหนล่ะเฮ้อ
เชื่อไปก่อนว่าปรึกษาปรึกษา หางผ่านก็ก้อนก้อนหน่อยเนาะ
โอ้ยเบิ่งไงแต้มไหม ผู้ใดเหมือน
แต้มแต่เนาะมันเชื่อมเนาะ
มันแต้มมันแต้ม
อ่ากระแต้มเนาะ ดอกสีม่วงอะไรก็เข้าใจว่าดอก
เออกระซังดอกมันหมดแล้ว
ต้องพักหมอดวะ
โอ้ ฮะ
ต้องพักหมอดตัวนะ
มันมีแต่ขัดมาดกับดอกเขาเสียน
เออ
อ๋อดอกสีม่วงอันนี้อ๋อโอเคโอเคก็ได้อันนี้มันแต่ก่อนที่เจ้าหลงออกเดี๋ยวทางนี้มีเม็ดเลยกัน
เพราะนั่นแหละเม็ดมันวนๆนี่ละข้างล่างนะ
ข้าวเบี้ยมันดิ
ผมว่าถ้าที่เขาไปชุดเอาไว้นะ ถ้าชุดออกไว้
พอแนมมือแต่พระเสียนเนาะ หากระหาก็แนมหาเจ้าอยู่เมื่อกี้ก็ย่างก็ไปหาเจ้าอยู่
บอก
ว่าแล้วจะไว้อยู่บ่พักเสียนแล้วพอเอาไว้ละมาซะเนาะ
เอาไว้
ไม่พอกระมุนก็มาได้ก็มุนมาแล้วเนี่ยก็เหยียบ ล่อมาลอยผ่านก็ยังมุนก็มาเนาะ อันนี้ก็มันจะเห็นมันก็ต่อพอ เยี่ยมมาไว้ แต่ว่าคนคนต่างไง เอาละว่าแม่เจ้าเอาไว้แล้วเดี๋ยวเจ้าถูกลบออกเลย ไม่บอก
อากาศหนาว หน้าแรงจะล้างไป รอบรอบ
ไป
งานงานนี่จ้า
ไป ไปนี่นะไป ตำนานไหน
ป้ายในตำนาน ป้ายในตำนาน หัวบักกัน <laughs> ก็เล่นไปโอ้ยเนาะ นี่ครับผม เดี๋ยวเราก็เตรียมพื้นที่นะครับผมตกแต่งเพื่อความสวยงามหลังจากหน้าฝนผ่านไปนะครับผมตอนนี้หน้าหนาวก็เริ่ม
บอกแง่แง่
หาไม้ดอกไม้ประดับมาลงให้สวยงามเพื่อเพิ่มความสวยงามที่ลานองค์ปู่นะครับผมก่อนวันงานนะครับผม
ลุงว่ามาออกแห้งมึงดูเจ้า
เอ่อ หาเว้าไหล
คอยละว่าเนียนปานนั่นคอยจะบ่มีแห้งเด้อ
ไปเอาเสียมจกมาตามยาชีมาสิพาเฮ็ดนี่นะ
เออเนี่ยเนี่ยมาเสียหยานี่มันแล้วนี่ไป
ตับตับตับต้อยเดียวเนี่ยรถไฟมาได้แล้ว
ไปไป